สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำสะเดานะคะ วันนี้เราจะมายำผักสะเดาใส่หมูสับกันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีผักสะเดานะคะลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหมูสับนะคะถั่วลิสงคั่วน้ำปลามะนาว พริกแดงซอยน้ำตาลเคี่ยวพริกแห้งทอด น้ำพริกเผา แล้วก็หอมแดงซอยนะคะก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะ ล้างทำความสะอาดสะเดานะคะจากนั้นก็นำไปลวกนะคะ ลวกในน้ำเกลือนะคะจากนั้นก็ตักขึ้นนอกน้ำเย็นนะคะ ก็ใส่เกลือไปในน้ำเย็นด้วยนะคะ จากนั้นก็ขึ้นพักไว้นะคะแล้วเอามาเด็ดเอาแต่ดอกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลวกหมูกันก่อนนะคะ พอน้ำเดือดสักหน่อยนะคะเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหมูก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ต่อไปก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงซอยนะคะ ต่อไปก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ สะเดาลวกลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้งทอดนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำสะเดาใส่หมูสับของเรานะคะ ค่ะสำหรับเมนูยำสะเดาของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ